สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้ว สวัสดีพี่น้อง FC ช่องบุญเหลี่ยมนักดนตรีสาวน้อยลำเพลิน Official ครับผม บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง มื้อนี้แสดงอยู่ตลาดตะเฆครับผม อันแพรกษาใหม่ครับ แพรกษาใหม่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสวัสดีอาจารย์ต้น
ครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ ตั้งของตั้งเครื่องดนตรี บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง มื้อนี้เขาแสดงตะเวนครับทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งนี่คือเริ่มครับทุ่มหนึ่งเริ่มทำการแสดง เสียบ อ๋ออจจอาจารย์ใจ
จวร
โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว
มื้อสุดท้าย
กลับอีสานบ้านเฮา ไปพ้อกันที่ อยู่ศรีเกษเนี่ยเนาะแต่อำเภอใด
ศรีสะเกษ
รู้แต่ว่าศรีเกษ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับผม วันที่หาเนาะอยู่ศรีเกษ ที่สี่เดินทางครับพี่น้อง สี่เดินทางนี่คือเสียบแจ็ค วันนั่งอันนั่งกตีสิมีสายมาพลเสียนครับเสียบ
ใช้เสียบครับ
ต่างคนก็มีเบอร์ของเนาะ
แม่น
เสียบ
ต้องเสียบมีถือเบอร์ดิ
แม่ครับ
มาสั่นบ่ดัง
ก็จังห้องละเขาห้องเขาถือของเด้
โอ้แม่น
ผิดห้องนี่หัวแตกเด้ โอ้เอ้าอาจารย์บัตรมาแล้วโอ้ นี่ครับนี่คือมือคีย์บอร์ดทั้งมือเสียก ทำการขยันอาจารย์ โอ้มือแซกโง่ผิดโอ้ย
เพราะว่ามันหูดีก็ยังหูดีอยู่เลย
นี่ ใครมาแก้ให้มาบ่ได้อย่างนั้นเลยใครอยู่แก้ให้อยู่
เอามันเป็นไข่ได้นี่
วางได้ท่านจอมยุทธ
โควิดโควิด
ร้อน
อาจารย์ทำบอกมันดูว่าเจ้าอยู่ไหนมัน อาจารย์
แล้วมีตังค์เลยห้าบ่
ฮะ
ตังค์เลยห้าบ่
ยัง
ผมยังไม่มีตังค์
ขอของน้ำด้วย
มีอร่อยกับของน้ำบ่
เอามีห้องน้ำ
ห้องน้ำมันหยอดเหรียญครับ5 บาท
น้ำหมอลำมีป่ะ
โอ้แล้วเขาเรียนเบิ้ลเลย
5 บาทครับ ต้องมีเหรียญหาด้วยครับเหรียญบาทกับเขาบ่ได้ เพราะว่าคันมากรุงเทพนี่ต้องพากันแลกเหรียญหาไว้ครับ ต้องเตรียมเหรียญหาไว้ เอ้า2 อาทิตย์เดี๋ยวถึงมาเอากล้อง อ๋อ เอาไปนั่งครับ บรรยากาศบรรยากาศ อจต อ๋อไปไหนครับไปแน่ อาจารย์เต๋าไปใส่มากมือนี่ ไปนอนใส่
หาเด็กครับ
โอ้โหเปิดห้องเต็มมือนี่โอ้
บ่ครับบ่ได้เปิดห้อง
ไปอยู่ใส่ล่ะ
ไปนอนบ้าน
นั่นคืออามาบึ้งอึ้ง
<laughs> บ้าน
เชียร์ดิเนาะ
บ้าน FC บ่หรือว่าไปวัด
เอออะไรครับไปแล้วมัน
ไปบ้าน
มันเสียครับ
แม่ยกครับ
โอ้ โอเคครับ
ไป
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แล้วก็หายตัวเนาะ
เออ นี่ครับกำลังบรรยากาศการตั้งกองครับ
นี่คือไม่ได้เมียยกอ่ะผมมีพ่อยกลุงยกหน้ายก
เฮ้ยพอพอพออ๋อไปบ้านพ่อครับ
เออ อามเรื่องแล้ว เขาเห็นว่ามีเขาเห็นว่าอันมีปืนสไนติ
ยกไปพ่อจะมาโจโดนแหละ
โอ้มีเลสไน
กินข้าวครับ
โอ้อาจารย์เกิดเอาก็กินง่ายเลยเนี่ย นี่กินอยู่นี่ละ
กะเพราหมูกรอบพี่
บ่
กล่องละ40 บาท
โอ้ถือกันวะ พวกหมูกรอบ40 บาท อ๋ออันนี้ท่านศาสตราจารย์ตัวเนี่ย
ไอ้เหลี่ยม
ศาสตราจารย์อันด็อกเตอร์ตอง
เอาทำนี่บ่พอใจ
บ่พอใจแต่ไอ้ร้องเพลงแล้วบ่พอใจได้ร้องเพลงแล้ว
งานไหนมีรอพระ ไปบริจาค งานไหนมีรอพระถือไปโลด ไปเลยพระเจ้าไปรอเชิญรับสมัครคนรออยู่
เออ รับสมัครคนรอตี
เห็นพระองค์นี้ไหม เป็นคนหล่อ
<laughs> อันนี้มุกบ่ครับนี่
รอพระหรือคนรอ รอพระหรือคนหน้าตาดี
โอ้
ไอติมครับไอติม มากินคนตีน
นะครับข้างหลังครับ มือสุดท้ายครับพี่น้องส่งมาล่ำกับอีสานบ้านเฮาครับผม
โอ้คือปลาก็เข้ากันแล้วปลาเข้ากันอยู่แต่ปลาขี้โกมันคืออย่างปลาขี้โก
ปากข้อหัวตับแค่ไปจาก
ปลาหมึกนี่
บ่อันปลาช่อนทะเลครับ
ปลาขี้โก้แม่
ละปลาช่อนปลาข้อหัวขาดไหม
แม่นบ่
เออโอ้ยบ่รู้จักประพันธ์นี่ป่ะ
โอ้บ่เคยกินปลาขี้โกคือมันนอน
โอ้
ไอ้เคยกินป่ะครับ
คนมีอายุได้หลายเติบเลยจังสิรู้จัก
เออก็ยังจบเลยเนาะ
ถ้าข่อยยังก็บ่รู้จักเนาะมันคือหยัง
ปลาช่อนทะเล เอาปลาหัวขาด เอาไปตำใส่บักม่วง สุดยอดเลยจังสีเลยไปตอง
ฮอด อ้ายอยู่บ้านเนาะ อ้ายสุลต่านอยู่บ้าน
เด้ บ้านเจ้าเนี่ยตอนนี้จะม่วงบ้านเจ้า
ตีสองเนาะเกิดเนาะเนาะ บ้านเฮาตีสองแล้วเนาะตีเนี่ย ประมาณตี 1ตี 2
แต่ตอนนี้เจ้าลังถาความจริงเพิ่นมาเปิดเผยอยู่บ่
ตอนนี้ข่อยกำลังอยู่ในโลกความ หยังบ่
ถ้าแม่เจ้าบอกอ่านความจริงเด้
แม่น
ว่า
กำลังที่อ่อนวอนแม่ข่อยว่า
เออ
ก็บ่บอกความจริงกับชาวโลกกับชาวคณะ
บอกความจริงยังครับ
รู้ว่า ข่อยนี่เป็นลูกมหาเศรษฐี
เด้
อ้ายข่อยสุลต่าน
<laughs> อันนี้สุรยังนี่
นะ
สุรตอง
สุลเกอร์
สุรตองคืออยู่เออได้อยู่ได้อยู่
บ้านคู่ครับคู่คือรอเถอะครับ
ว่าเราเดินเราหายเจ้ามาเลยเราหายเป่งๆมาเลยนะ ผู้บอกเราหายเป่งๆเลยเจ้า
แต่ว่าตอนนี้ข่อยก็อยู่ในโลกความจริงของข่อยนี่แหละ
ความจริงคือ
นี่แหละสภาพนี่แหละ
อันคือดรตองอยู่ มึงจะเป็นมือเบียด
บ้านผู้สาว
เห็นผู้สาวแนวว่าอะไรเลย เอาแล้ว
แต่พลาดดีวะ
อันธพาลเนาะตะพัดไอ้ร้องเพลงขึ้นนั่งสวนเขามัน
โอ้เมื่อก่อนกันเห็นหุ้งบ่นี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์เต้าบ่ครับนี่
สวัสดีครับแม่นครับผม
ตอนนี้มันบ่ทันได้เป็นกองเนาะ ตอนนี้มันบ่ทันเป็นกองมันเป็นสระอยู่
แม่นครับผม
เป็นสระเอามา
ไออยากเห็นกวางบ่ครับ ไออยากเห็นกวางบ่
บ่
ไอ้เห็นกองบ่
บ่อยากเห็นดอกบ่อยากเห็น กองยอกติ
ไอเห็นกวางบ่ครับไอมานี่
ติ
เก่าเล่า
เอา
เขาว่าย่างเกือบแตก เอาก็บ่แก่แน่ ย่างเกือบแตก
ข่อยผู้หลนเจ้า
ยัง
เอากะเก้าเล่าไปย่างเกือบแตก
โอ้
โอ้ยบ่ทันหมกเลยไป
บ่ทันน้ำเหลือ
เห็นหน้าตาเว่อร์ๆไหม
บ่น้ำพึ่งเสเบียดบุคคลเผาว่ากัน
<laughs>
โอ้ จาน
เออ
บ่เห็นเกียรติกันเลยวะ
เออ ไปรีไหเอา
เกี่ยวเนี่ยมันตัวในไอ้จนมุ่นมาแล้วเนี่ย
โอ้ทับตัวมาด่าลักที่เราเลย
ร่วมด้วยช่วยกันครับ มาฟังนี่ โอ้จานต้นคือว่าบอกได้ว่าไปซื้อน้ำไหมว่าจะฝาก
ซื้อมาได้ตอนย่างประมาณ
ตีโอ้
ไป
ไปตามของ โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมครับผมคลิปนี้จะขอจบไปสักนี้ครับผมคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับ